สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกคนวันนี้ใจจะพาทุกคนมาคำนวณแนวทางนิเคอิ VIP นะคะ เช้าบ่ายวันที่ 3 มกราคม 2566 นะคะทุกคน นิเคอิปกติเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะทุกคนค่ะหยุดยาวเนาะค่ะทุกคนค่ะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติ ในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ FC ท่านไหนเข้ามาแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะทุกคนค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ทุกคนเรามาดูวันที่2ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดเนาะพี่น้องเนาะ วันที่2นะคะทุกคนใจให้เด่น รอบเช้า2และ1เด่นรอบบ่าย5และ4นะคะรอบเช้าวนมา3 2 6นะคะทุกคนล่าง6 9นะคะเด่นมา2นะคะทุกคน คู่2 6มานะคะทุกคนแต่ว่า คู่ตัวเด่นไม่มาเนาะพี่น้องเนาะรอบบ่ายใจให้5และ4นะคะบนมา1 3 1ล่าง0 3พี่น้องมาเข้าคู่1 3 3 1ของรอบเช้านะคะทุกคนรอบบ่ายหลุดนะคะทุกคนค่ะ เรามาดูเลขเด่นประจำวัน3และ8หลุดไหมไม่หลุดเด้อพี่น้อง3มาทั้ง2ทั้งมารอบบ่ายนะคะมาทั้งบนทั้งล่าง8หลุดนะคะทุกคนไปค่ะทุกคนค่ะรุ่นต่อค่ะพี่น้องวันที่3นะคะ สถิติมีเข้ามีหลุดอดใจรอ หุ้นปกตินะคะทุกคนอีก1วันเท่านั้นเนาะค่ะเนาะวันที่4ก็ได้เจอกันแล้วนะคะสำหรับหุ้นปกตินะคะเรามาดูนะคะวันที่3เด่นรอบเช้าอยู่ที่5และ4ค่ะทุกคน57 56 59 53 52 54ค่ะทุกคน4นะคะ44 47 46 49 48 42นะคะทุกคน เด่นรอบบ่ายนะคะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่7และ6นะคะทุกคนค่ะ7นะคะ75 74 79 71 73 70ค่ะทุกคน6นะคะ67 65 64 69 61 63ค่ะทุกคนประมาณนี้นะคะทุกคน ชอบก็ตามไม่ชอบให้เลื่อนผ่านได้เลยนะคะสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะทุกคนค่ะมาดูคู่ตัวเด่นนะคะ5476นะคะทุกคนสำหรับคู่ตัวเด่นนี้สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทุกรอบ ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ ส่วน FC ท่านไหนไม่ชอบก็ให้รอดูท้ายคลิปใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้เหลือรอบละ4คู่นะคะแต่ตอนนี้มาดูคู่ตัวเด่นก่อนนะคะสูตรนี้คือการเจาะเด่นวิ่งรูดแยกรอบรอบเช้าอยู่ที่5และ4รอบบ่ายอยู่ที่7และ6นะคะทุกคน ถ้าไม่ชอบก็ให้ตามเลขเด่นประจำวันได้เลยนะคะทุกคนท้ายคลิปนะคะ สามารถใช้ได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบในแต่ละวันได้เลยนะคะมาดูค่ะ5และ4 7และ6ของรอบบ่ายค่ะทุกคนเป็น57 56 54นะคะ4ก็47 46นะคะทุกคน7กับ6รอบบ่าย75 74นะคะ6ก็67 65 64ค่ะทุกคนค่ะ เรามาดูนะคะเลขเด่นประจำวัน พุธนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันพุธอยู่ที่เลข4และเลข9เบิ้ลประจำวันไม่มีนะคะทุกคนสำหรับเลข4และเลข9นี้แล้วแต่ชอบนะคะ วิ่งดูได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบมาดูค่ะเด่นรอบเช้า5และ4เด่นประจำวัน4และ9เป็น54 59นะคะทุกคนติดคู่ตัวเด่น54 45นะคะพี่น้อง4นะคะ44 49ติดเลขเด่นประจำวัน4994นะคะ7กับ6รอบบ่ายเด่นประจำวันอยู่ที่4และ9เป็น74 79นะคะทุกคนติดคู่ตัวเด่น74 47ค่ะทุกคน6นะคะ64 69ติดคู่ตัวเด่น64 46ค่ะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะพี่น้องคะมีคู่ไหนที่ชอบหรือเปล่าคะ ชอบก็ตามนะคะทุกคนไม่ชอบก็ให้เลื่อนผ่านได้เลยนะคะสถิติ มีเข้ามีหลุดทุกวันเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะนิเคอิvipวันที่3มกราคม2567ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ โชคโชคมันหมานสุขุสุขคนเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ